เสร็จแล้วนะครับผม ครับ 2 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับผมตามสั่งครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ ก้านลาน ครับ นี่นะครับ ช่วงท้ายก็จะแกะลาย เล็กๆนะครับผมตามความถนัด นะครับ ตอนนี้ยังไม่เงางาม ยังไม่เงามากนะครับ ต้องลงเบเยอร์สีย้อมไม้ หรือลงสแลกนะครับ เนื้อไม้จะดำจะดูสวยนะครับ ตอนนี้เพิ่งทำเสร็จเพิ่งมัดเสร็จใหม่ๆนะครับ ครับ ครับ สีไม้ยังไม่ขึ้นนะครับผม เลยมารีวิวงานให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันและให้คนที่เขาสั่งมาได้ชมกันนะครับ สำหรับ ว่าวตัวนี้นะครับ2 เมตร 50 เซน ครับ ครับ นี่นะครับอกกลางผมก็พยายาม ทำยังไงก็ได้นะครับให้ว่าวมันเบาที่สุดนะครับท่านผู้ชมทำให้มันเบาที่สุดนะครับเพราะว่า ไม้ลานนะครับไม้ลานนี่ขึ้นชื่อว่าไม้ลานมันเป็น ไม้ที่ หนักอยู่แล้วนะครับผม ครับ ตัวนี้ไม้ค่อนข้างจะแก่มากเลยนะครับ แก่ๆเลยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ตัวนี้คือเราไม่ต้องไปมองนะครับไอ้ตัวนี้นี่ไม่ใช่แป้งนะครับผม ครับ แต่เนื้อไม้จริงๆถัดลงไปข้างล่างนี่มันจะดำหมดเลยนะครับผม ครับ ครับเนื้อไม้ ลานตัวนี้ไม้ลานเกรด A เลยนะครับที่ สั่งนำเข้าแล้วก็คัดจากมือเลยนะครับผม เป็นก้านลานป่านะครับ หนาเลย นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับแก่ๆเลยนะครับผม ปีก2 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับปีก2 เมตร 50 เซนนะครับ นี่นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ขายาวๆตรงนี้ ตัวนี้ผมเอา 2 เมตรนะครับผม 2 เมตรนะครับ ส่วนไอ้ขาตัวนี้นะครับ ขาคู่กันตัวนี้ ครั้งแรกผมเอา 150 เซนมันยาวเกินไป ผมก็เลยตัดออก 15 เซน นั่นก็หมายความว่าเหลือข้างละ 135 เซนติเมตรนะครับ อกกลางเมตร 60 เซนนะครับผม ครับ ถ้าพี่ๆน้องๆอยากได้สูตรว่าวตัวนี้ก็ทักมาหาผมโดยส่วนตัวผ่านเพจนะครับ กล่องข้อความมาเลยนะครับผม ครับ ยินดีแบ่งปันสูตรให้นะครับผม ผมไม่แพงนะครับ ผมไม่แพงครับ เห็นพี่ๆน้องๆทำกันเยอะๆก็ดีใจครับผม ครับ ก็คอนเซปต์ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่สืบสานก็สาบสูญครับ ครับ เดี๋ยวจะตั้งให้ดูนะครับ ตั้งว่าวให้ดูนะครับ ห้องก็จะรกๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตัวนี้ก็ <laughs> นี่นะครับ ตรง มันก็ไม่ค่อยทำใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าย่นปริมาณให้ว่าวมันเบาที่สุดเลยนะครับ ให้ว่าวมันเบาที่สุดนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ว่าวเบาที่สุดนะครับผม ครับ ให้ช่วงล่างไม่รับน้ำหนักเยอะเกินไป ถ้ารับน้ำหนักเยอะเกินไป มันจะใส่คันสนูใหญ่นะครับ เพราะถ้าใส่คันสนูใหญ่ มันก็เพิ่มปริมาณของสนูว่าวเราให้ว่าวมัน ให้ว่าวเรามันหนักขึ้นนะครับ ก็เลยทำไม่ใหญ่มาก ทำกลางๆนะครับ ให้สมส่วนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์ อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ เวลาผมลงคลิป หรือผมลงอะไรเกี่ยวกับว่าว เกี่ยวกับอะไรต่างๆ พี่ๆน้องๆจะได้เจอคลิปผมทันที ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube TikTok เพจ Facebook นะครับ หรือต่างๆนะครับผม ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเจ๋งด้วยนะครับ สวัสดีครับ